อีมาอีกแล้วไอ้พวกเห่อหมาสามเนี่ย เห่อหมาสาม
ทุกคน อันนี้อ้วน อันนี้ก็อ้วน อันนี้ก็อ้วน อันนี้ก็อ้วน
ไอ้จิ๋วอยู่นี่เหรอ
จิ๋วนี่ไง นี่เราทำบ้านหมาให้ เอาสกอตเทปตรงนี้มาแปะเองเลย ทุกเพิ่งทำสดๆเมื่อกี้
บ้านหมา
สายสะดือเหมือนสายไฟเลยเนาะ
อย่าไปเล่นอย่าไปดึง จะหลุดมาตายเลย
นอนกัน
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ เกตถ่ายเวลาเกตถ่ายเวลาเกตถ่ายเกตถ่ายอย่างนี้นะเพราะกดถ่ายไปแล้วนะรอบเนี้ยมึงอย่ากดนี่นะมึงถ่ายเลยถ่ายอายดูด้วยพอรำคาญแล้ว
อาถ่ายอันนี้ดิ หนูถ่ายไม่เป็น
มึงก็อยากถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ย ถ่ายใกล้ๆเพราะเล่นกับหมูแดง เจ้าหมูแดง ไม่ห่วงเหรอ ทำไมไม่ห่วงลูกตัวเองล่ะ ฮะ เจ็บมากเมื่อวานคลอดมา
มานอนคลอดด้วยนะ
มันไม่นั่งเหรอมันไม่ยืนด้วยนะมันนอน
มานอนคลอดทุกคน
แล้วลูกมันก็ไหลปุ๊ดออกมา แล้วเราก็มือไปรองนะ
หนูก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อย่าไปดึงสายดึงมันดิมึงถ่ายหมาดิ
นี่บ้านหมา
เอ้ยตัวนี้โดนทับแบนแล้วแบนแน่แบนแน่ แบนแล้วแบนแล้วตัวเนี้ย ถ่ายสูงๆอะไรให้เห็นนะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เป็นเรื่องเลยครับวันนี้
เอาตัวนี้ไปหั่น ถลกหนัง ตัดหัวตัดหูตัดขา
นี่จิ๋วจิ๋วตัวนี้เดียวไอ้เหี้ยอย่างกับลูกหนูเลย เอ้ยอย่าทับจิ๋วดิ ทับจิ๋ว
ไอ้อ้วนมันทับจิ๋ว นี่ไอ้อ้วนเข้าบ้านไหม เข้าบ้านบอ
เฮ้ยง่วง เนี่ยเวลาเราถ่ายให้มันแบบนี้ดิ เนี่ยให้มันเห็นทั้งหมด
เห็นหมดเลยเหรอ ไอ้จิ๋ว ไอ้พวกนี้นี่
เยอะแยะจังเลย
อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แกจะไปแกล้งมันดิ
<laughs> ตูดมันหน้าอย่างนี้เลยอ่ะ ในนี่มันจะทับเครื่องมัน ไอตัวไหนตัวแรกพอจำได้ปะ
เฮ้ย
ได้หนูจำได้ไหนตัวสามอันนี้
สรุปมันเป็นบางแก้วปะเนี่ย หรือขนมันยังไอ้นี่อยู่
เมีย ผู้
นับที่ไม่ตัวผู้ตัวเมียกี่ตัววะ ไหนดูดิ
เมียหนึ่งผู้หนึ่ง
อันนี้โอ้โหมองไม่เห็นเลยไม่เห็นจูเลย เราปล่อยไปเรามันโตก่อน
อันนี้มันทำอะไรกันเนี่ย อันนี้ผู้
ไหนตัวไหนเปื้อนขี้นะเมื่อกี้
อันนี้เมียเอ้ยอันนี้ก็ผู้สอง
มันมีตัวเปื้อนขี้มาขี้มา ที่มันขี้มาเกต
ไอตัวที่เปื้อนขี้เหรอ
ยังมาจิ๋ว
ก็ไอจิ๋วไง แต่ตอนนี้หนูเช็ดไปแล้วเมื่อวานหนูก็เช็ดไปแล้ว
เนาะ
ไอ้นี่นี่เปื้อนขี้ ไอหมูเขาเลียขี้ให้เลยนะ ส่วนหนูก็เอาผ้าเช็ดให้ ย่าเขาไปซื้อนมแพะให้เพราะเต้านมไอหมูมันไม่พอ
ฮะ ฮะ <laughs>
เต้านมไอหมูมันไม่พอ เมื่อวานจำได้ไหมที่พ่อเป่าเข้าจมูกมันอ่ะ
เดี๋ยวแล้วมันก็ดิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ก็นึกว่าจะไม่รอดแล้วไอ้จิ๋ว
ไม่รอดเพราะว่าพ่อเป่าจมูกมันเลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนิ่มนิ่มมากไอ้ดูหน้านี่
เนี่ยดูหน้ามัน อืม
น่ารักอ่ะ ถ้าเป็นไอคงแบบดีใจหัวใจวายนี่
อันนี้ตัวใหญ่ให้เขานอนทับไง
ไอ้เจ้
มันจะกินนมอีกหรือเปล่าวะ เนี่ยมันจะกินนมอีกหรือเปล่าวะ
ไอหมูมันไม่ยอมมาไอหมูมันก็เหนื่อยมันบ้างปะล่ะ ถูกลูกแบบลุมกันไอหมูเขารำคาญเขาลุกออกมากินน้ำตรงนี้แล้วเขาก็มาขู่ไอ้ตังก็นอนตรงนี้ เหนื่อยหนูก็เลยไปเปิด
ไหนเหนื่อยเหรอ
อ๋อเมื่อกี้เหน็บกินขาหนูนั่งเฝ้าหมาตลอดเลย ไอหมูหนูก็ไปเปิดพัดลมให้มัน